สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Script DEV นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีซ่อนไวรัสไว้ในรูปภาพกันครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อนกันครับ อย่างแรกให้เราใช้คำสั่ง sudo apt install steghide นะผม โอเคนะครับ แล้วก็รัน นี่ใส่รหัสผ่านเป็น kali นะผม โอเคนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องมือนี้จะสามารถซ่อนไฟล์ไว้ในรูปภาพได้นะครับ ผมอย่างต่อไปให้เราไปหารูปภาพที่เราจะใช้และไวรัสของเรานะครับ หลังจากนั้นให้ใช้คำสั่ง โอเค steghide นะผม แล้วก็ embed นะผม แล้วก็ขีด cf นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปภาพของเรานะครับมันรองรับแค่นามสกุลไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ อย่างต่อไปเราจะใช้คำสั่ง แล้วก็ชื่อไฟล์ไวรัสของเรานะครับ ผมก็ได้เตรียมมาแล้ว ชื่อว่าไวรัส .apk นะครับผม แล้วก็รันนะครับ นี่ใส่รหัสผ่านเป็นอะไรก็ได้ เป็น1เป็น2อะไรก็ได้ใส่ไป นี่มันก็ฝังไวรัสไว้ในรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมหลังจากที่เราใส่รหัสผ่านไป2ครั้งแล้วเนี่ย ให้เราจำรหัสผ่านที่เราใส่ไว้ให้ได้นะครับผม เพราะขั้นตอนต่อไปนี้จะสำคัญมากครับ โอเค วิธีที่เราจะเอาไวรัสที่เราซ่อนไว้ในรูปภาพออกมา เราใช้คำสั่ง steghide steghide โอเค แล้วก็ extract นะผม โอเค extract แล้วก็รูปภาพเอ้ย ไม่ใช่เด็กขีด sf แล้วก็ไฟล์รูปที่เราฝังไวรัสไปแล้วนะผม test.jpeg นะผม โอเค ต่อไปก็ แล้วก็ขีด fx xf นะผม แล้วก็ไฟล์ใหม่นะผม เป็นอะไรก็ได้ อ่ะ แล้วก็ .apk นะผม แล้วเราก็รัน แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนนั้นนะผม ตอนที่เราฝังไวรัส อ่ะ นี่ครับผม ไวรัสที่เราซ่อนไว้ในรูปภาพ ก็อยู่นี่แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย